สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ในช่อง ทีนะครับนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะ อยู่ในดีหลักของผมเองนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผมว่า Ranger ตัวนี้นะครับผมก็เป็นทางด้านของบินภูหรือว่าไอภูบินนะครับผมอ่าโอเค ก็ในตอนนี้นะครับผมมันเนี่ยเป็นถ้าจะเป็นตัวบินแบบแทบจะแซงแซงโคนี่บินดุไปแล้วนะสำหรับเจ้าตัวของภูนะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยมีทางด้านของพรสวรรค์นะครับผมแล้วในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปิดมันนะครับผมเพื่อมาเสริม ไอ ดี ของผมนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามแฟนเพจช่องทีนะครับเนี่ยผมฝากทุกคนกดติดตามให้ผมหน่อยละกันนะเพื่อไม่พลาดข่าวสารการลงคลิปของผมนะโอเคก่อนอื่นที่ผมจะไปเปิดมันเนี่ยผมต้องเรียกตัวนี้มาก่อนนะครับทุกคนนะเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อนนะครับทุกคนคือตัวที่ผมอยากจะให้มันมาเรียกเรียกไอ้บินดุนั่นน่ะคือตัวนี้นะครับทุกคนมาผมบอกเลยว่าถ้ามันได้เล่นคู่กันเนี่ยโคนี่บินดุหรือว่าสาวน้อยแดนตะวันตกที่มีบาเรียสมบูรณ์แบบบวกเนี่ยถ้าผมได้บินมานะผมบอกเลยว่ามันบันเทิงแน่เพราะว่าในตู้นี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไอ้ภูนะมันยังมีโคนี่พูดหรือว่าโนหนึ่งแห่งวงการลูกหนังในการบินในการบินนะครับผมทุกคนนะก็คือโคนี่พูดนะแต่ว่าเหมือนเมตาการบินจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะว่าภูพนักงานส่งรัสรัสอะไรวะไปรษณีย์เหรออ่ะได้เข้ามาในเกมนี้แล้วนะครับผมคือมันเป็นสายความว่องไวท่าแสงเว้ยแล้วความสามารถมันนะหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบสิบสองวิลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่สี่สิบ สิบสองวิลดระยะโจมตีของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ skill ที่สองเนี่ยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แปดสิบเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบเพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีสร้างร่างโคลนที่เป็นความสามารถที่แบบดีนะครับผมทุกคนแล้วดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นความสามารถเก้าดาวที่มีเฮือกสุดท้ายแล้วก็ต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับก็คือหยุดห้าต่อต้านหยุดห้านะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี่ยมันมากระทืบบินดุจะชัดเลยนะครับทุกคนมาอ่ะขอรันเลยแล้วกันผมมีหนึ่งร้อยตั๋วนะคิดมัดไม่อินขอฟินกับภูละแกนไปครับผมทุกคนจังหวะนี้เนี่ยผมขอละกันนะสำหรับไอ้ภูนะไอ้ภูแสงนะเพื่อนนะเออคือทีแม่งขอเลยกบพร้อมปั้นเออขอลั่นหน่อยได้ไหมมาเอาหน่อยภูอืมขอภูแม่งออกมงอุ้ยวงการเกมโอเคคือตู้นี้นี่มันไม่ได้มีแค่ไอ้ภูไงที่ผมลุ้นก็คือมันมีพูดด้วยนะโคนี่พูดนะครับผมทุกคนนะโอเคมาหน่อยครับไอ้ภูภูหน่อยอุ้ยลูกเสือมือรี่ตัวประจำตู้ไม่เอาดิเพื่อนอุ้ยวงการเกม LINE Rangers อย่าเล่นผมเลยผมขอร้องล่ะเออ มาครับรอบที่สามนะหรือว่าสิบห้าตั๋วกาชานะมาหน่อย เอาหน่อยครับผมผู้ โอ้โหช็อตเค้กนะครับผมทุกคนนะโอเคภูเอาภูหน่อยคือมันเป็นแสงว่องไวอ่ะผมสนใจตรงมันเป็นเป็นว่องไวนี่แหละเพื่อนเออมันไม่ใช่พลังมันเป็นว่องไวไงที่ผมสนใจมากที่สุดเลยอ่ะมา คือถ้าผมได้ได้คู่นะผมจะปั้นมันกับโคนี่อลิสบินเอ้ยอลิสนี่เลยแหละ โอ้โหลูกกิ้งทาสีคือถ้าผมได้มันเนี่ยผมจะปั้นโคนี่สาวน้อยแดนตะวันตกเพื่อมาเล่น กับมันเลยละกันนะครับผมทุกคนนะถ้าแบบว่าได้นะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะถ้าได้นะเออ คือทำไม่ได้ทำซาซาซูมิหมึกเลยนะจังหวะนี้นะผมเห็นปกผมไหมโพไซดอนนะเพื่อน เออโอ้โหพี่หนุ่มเอ้ยพี่หน่วง เค เอส เอ็ม พ่อบ้าน ตัวที่ผมแบบไม่มีนะเอาจริงๆแต่ว่าได้มาก็ถือว่าเพิ่มศักยภาพในทีมไปเอ่ออีกหนึ่งนะครับผมทุกคนมาเออพี่หน่วงพี่หน่วงนะครับผมมาเอาอีกครับผมมาเอาหน่อยผู้ สาว โอ้โหขอภูได้ปลาเพื่อนขอหมึกดันออกปลาเฮ้ยไม่เอาดิเพื่อนอุ้ย หูเหลือเจ็ดสิบตั๋วกาชาเพื่อนสายฟรีอย่างเราแม่งผมบอกเลยว่า มันยากนะที่เราจะแบบค้นคว้าได้อะเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยผู้ โอ้โหแพนกวิน ตัวนี้มีคอมโบหยุดห้านะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้สนใจมากมายขนาดนั้นนะเออ โอ้โหหรือว่าต้อง มันมีกาชาเปิดแก้ต่างไหมเพื่อนอุ้ย มันมีกาชาเปิดแก้ต่างไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเล่นด่านนี้แป๊บนึง มาแล้วในตอนนี้เนี่ยผมขอเปิดตู้กาชาอาเนียแก้ต่างก่อนละกันความเกลือน่ะมันจะได้หายไปในตู้นี้นะครับทุกคนมาป๊อตโอ้โห โอ้โหเทพสุดเพื่อน อาริสบินดุโอ้โห อาเนียมันอยู่ไหนวะ มันไม่มีอาเนียอยู่จริงหรอกเว้ยคนดูโอเคครับผม แต่ว่าไอ้ภูเนี่ยมันต้องออกจริงๆละมาภูเพื่อนรัก คือมันจะได้เป็นเพื่อนรักหรือว่าหักเหลี่ยมมาเพื่อนจังหวะเนี้ยเอาหน่อยเว้ยไอ้ภู ขอเหอะภูลืบ โอ้โหรถเข็นไก่ขอหมึกได้ไก่ได้ปลาเฮ้ย หมึกมันหายากหรือไงวะในทะเลอ่ะเพื่อนเอาหน่อยดิเออ มาหน่อยครับมาหน่อยครับหมึกหมึกเออเกียร์ไม่สำคัญขอแค่มันออกพอเพื่อนโอ้โหมาละคัสเฮ้ยแต่ว่าแปดดาวเนี่ยเริ่มเริ่มทยอยออกมาแล้วนะจังหวะเนี้ยนะครับทุกคนแต่ผมเห็นคนเนี่ยเปิดได้โคนี่พูดด้วยนะทุกคนนะก็ไอทีแม่งขอเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหมวะเฮ้ยที่จะมารันมันมันในวันเนี้ยเพื่อนเอาหน่อย โอ้โหเทพีวีนัส วงการเกม LINE Rangers ไอทีมันไม่อยากได้หรืออยากได้แบบไอภูไม่ก็พูดก็ได้อะสองตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้อะเพื่อน แต่ว่าโหคนนี้พูดมัน ศูนย์จุดหนึ่งสาม ไอทีคงหมดหวังอะเพื่อนโอ้โหอเมกาแมชชีนมาทุกคลิปมาทุก อี พี โอเคไปต่อครับผมเอาหน่อยดิคือโอ้โหผมบอกเลยผมไม่ผมได้เกิดแค่ยอกับอาเนียเองอะเพื่อนเฮ้ยขอเกิดอีกได้ไหมวะวงการเกมเอาหน่อย โอ้ย ไอ้ผู้ ทำกูเจ็บมากเลยนะเพื่อนเอาหน่อยดิ ทำผมเจ็บหนักเจ็บจี๊ดเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหวงการเกม LINE Rangers เฮ้ย ออกหน่อยดิวะไอ้ภูไอ้ภูเพื่อนรักโอ้โห มันจะไม่ออกให้ผมเลยหรือไงเพื่อนโอ้โหแชมเปญ หืม บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผม แทบจะสิ้นใจแล้วเพื่อนคือ มันมันคือสอง Ranger ที่ผมอยากได้มากที่สุดไม่ภูก็ขอโคนี่พูดเหรอวะเอ้ยวงการเกมขอสักตัว โอ้ยขอมึงได้ไดโนเสาร์โอ้ยอะไรวะเกมเฮ้ยเกมมันไม่ใช่แล้วเหลืออีกหกรอบสุดท้ายนะครับทุกคนนะเฮ้ย คือถ้าไอ้ภูมันมาเนี่ยไอดีผมแม่งเติบโตแบบค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะตอนเนี้ยเฮ้ยเอาหน่อย เฮ้ยเห็นแดงๆไม่ใช่ภูครับพังครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ใช่เฮ้ยไอ้ภู อุ้ยทุกคนคือผมผมเริ่มผมเริ่มซี่แล้วผมไม่ผมไม่เสียวแล้วแต่ผมเริ่มซี่แล้วตอนเนี้ยเพื่อน คือมันไม่ออกเลยอะ เฮ้ยเรทมันสองเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าวะไม่ออกเลยวะภู บาวพเนจรนะครับทุกคนผมมีแลกไหมเนี่ยไม่มีแลกแล้วด้วยนะทุกคนนะโอ้โหผมบอกผมบอกตรงแล้วว่า ในรอบนี้คือมันหืม บินดูไม่อยากใช้รูบี้จริงๆไม่อยากเอารูบี้มารันในในในเดือนนี้อ่ะเฮ้ย โอ้โหไม่ออกครับผมทุกคน ไม่ออกจริงๆเพื่อน โอ้โหไอทีแม่งยอมแพ้ได้ไหมวะ ยอมแพ้ได้ไหมวะคนดู อู้เวลานี้คือหืม คือผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคนดูนะคือมันไม่ออกเลยวิ โหโดนไปเก้าสิบใบแล้วไม่ออกบินของของบินเลยอ่ะเพื่อนคือพวก ป่องไฟพวกไอไอเมอรี่ไม่ออกเลยวิ โอ้โห จดจำวันที่ดีที่โอ้โหเจมเพื่อน และนี่คือรอบสุดท้ายนะครับผมกดแม่งเลยแล้วกันนะคนดูนะ เค เอส เอ็ม พ่อบ้าน เฮ้ยพี่นุ่ม ทำมาทำไมเยอะ โอเคครับผมก็ ถือว่าไม่ได้นะสำหรับ ไอ้ไอ้ภูนะเหมือนผมจะได้อาเนียกับยอไปแล้วมันเลยไม่ให้ไอ้ภูผมนะก็ถือว่าเสียดายนะเพื่อนผมพูดตรงว่าเสียดายมากที่ผมไม่ได้มันในในรอบนี้นะครับ ซึ่งเกียร์นะครับผมก็ผมเนี่ย บอกกันไปแล้วนะครับว่าผมน่ะ โอ้โหแต่มันก็น่าเปิดเหมือนกันนั้นเนี่ยเพื่อน มันก็น่าเปิดเหมือนกันนั้นเนี่ยเพื่อนเอาไงดีวะไอทีโอ้โห หรือเราจะหยอดสักพันบี้โอ้โหเดี๋ยวว่ากันละกันเนาะแต่ในคลิปนี้นะครับผมไอ้ภูเนี่ยมันก็ไม่มาหาผมนะก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเจอกันปีหน้าแล้วไอ้ภูนะเออ อุ้แต่แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะภูนะที่แบบเองไม่มาหาพี่นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เล่นเท่าที่มีไปก่อนนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้ดองได้ สี่พันสองร้อย รูบี้แล้ว ซึ่งถือว่าเสียใจนะที่แบบไอ้ภูแม่งไม่มาหาผมเลยอ่ะเพื่อนโอ้โห อ่ะอันไหนไหนอันอยากเป็นพระเอกมึงขึ้นเลยแล้วกันนะโอ้ยมาสองตัวเลยพี่หนุ่มโอ้โห โอเคครับผมทุกคนในคลิปนี้นะต้องขอบคุณคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าละกัน